สวัสดีค่ะ พบกับกะทิอีกแล้วนะคะในรายการลูกหน้าหมูของป่ะป๊าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมา เล่นเกมอะไรดีเนาะ
ตับ
เกม
ตอบเป็นตับ
ตอบเป็นตับค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกับออมมานะคะ นั่นก็คือคุณแม่เฮปปโปเตมัสของเราเองค่ะ
บอกเขาด้วยออมมาแปลว่าอะไร
ออมมาแปลว่าแม่ในภาษาเกาหลีนะคะ มาค่ะออมมาเดี๋ยวเรามายิงฉุบกันดีกว่านะคะ ว่าใครจะได้ก่อน ยิงฉุบ อ่าออมมาเริ่มก่อนเลย แต่ก่อนจะเริ่มนะคะ เราจะต้องอธิบายกติกาเกมนี้กันก่อนค่ะ นั่นก็คือออมมาจะต้องพูดมาหนึ่งคำนะคะ แล้วกะทิจะต้องพูดซ้ำนะคะ สมมติว่าออมมาพูดคำว่าส้มกะทิก็พูดคำว่าส้ม และก็ต่อด้วย อะไรดีอะ มะพร้าวอย่างนี้นะคะ เราจะเล่นทั้งสองหมวดค่ะ นั่นก็คือ หมวดใบไม้ และหมวด ผลไม้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่หมวดผลไม้นะคะเอามาเริ่มเลยค่ะ
ส้ม
ส้ม ส้มองุ่น
ส้มองุ่น ชมพู่
ส้มองุ่นชมพู่กล้วย
ส้มองุ่น ชมพู่ กล้วย แอปเปิ้ล
ส้มองุ่นชมพู่กล้วยแอปเปิ้ลมะขาม
ส้มองุ่น ชมพู่ กล้วย แอปเปิ้ล มะขาม ทุเรียน
ส้มองุ่นแอปเปิ้ล กล้วย มะขาม ทุเรียน ทุเรียนแล้วก็อะไรดีส้มโอ
ส้ม องุ่น ชมพู่ มะขาม ทุเรียน กล้วย ส้มโอ มะพร้าว
ส้มแอปเปิ้ลไม่ได้แล้วอ่ะ หนูแพ้เลยอ่ะ
อ่ะหมวดต่อไป
หมวดต่อไปหนูจะเป็นคนขึ้น ใบยี่หร่า
ใบตอง
ใบ ใบยี่แม่อืมแคมอืมออมมาไม่ได้ซ้ำหนูหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องเริ่มใหม่ โอเค เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า ใบตอง
ใบยี่หร่าใบยี่หร่าใบตอนใบ มะม่วง
ใบยี่หร่า ใบตอง ใบมะม่วง ใบเตย
ใบยี่หร่าใบตอนใบมะม่วงใบเตยใบอ้อย
ใบยี่หร่า ใบตอง ใบมะม่วง ใบเตย ใบบัว
แล้วใบอ้อยที่หายไปไหน
อ้อแพ้แล้วค่ะ
แพ้แล้วหนูนั้นอาจอีกหนึ่งหมวดแล้วนั่นก็คือ
หมวด
หมวด สติกเกอร์ค่ะ จินอันนี้เล่นจีนค่ะออกมาออกมางอนออกมางอนออกมางอน
อ่ะงั้นกะทิเริ่มก่อนเลย
หนูเริ่มก่อนนะสติกเกอร์หัวใจ
สติกเกอร์ดอกไม้
เอาแล้วหนูซ้ำแล้วทำไม
อ่าสติกเกอร์หัวใจสติกเกอร์ดอกไม้
สติกเกอร์หัวใจสติกเกอร์ดอกไม้สติกเกอร์ก้อนถ่ายรูป
สติกเกอร์หัวใจสติกเกอร์ดอกไม้สติกเกอร์กล้องถ่ายรูปสติกเกอร์สัตว์
สติกเกอร์หัวใจสติกเกอร์อะไรอะใบ้หน่อยใบ้หน่อย
จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าเราแพ้ทั้งคู่จับมือ
แพ้ทั้งคู่จับมือ
ปิดรายการเลย
ดูกันเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง
กุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง
ให้กะทิด้วยนะคะในช่องแม่น้ำหมูของป๊าป๊าค่ะกดไลค์กดแชร์เพจด้วยน้ำหมูของป๊าป๊าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กะทิขอไปเล่นเกม
ตอบเป็นตับ
ตอบเป็นตับตับกับออมม่าก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย